มืออย่างไรนะคะ สภาพอากาศวันที่ 14 พฤษภาคมนี้นะคะ ซึ่งประชาชนจะได้ออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง และประเด็นสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น
แล้วมีฝนตกนิดหน่อยนะ
สถานการณ์เอลนีโญ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างไรบ้างค่ะ ทั้งหมดก็มี 3 ประเด็นหลักๆนะคะ ที่จะ ได้แถลงวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ นี่ผมก็ได้มีโอกาสมาประชุมร่วมกับ ข้าราชการกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเพื่อมาติดตาม ความคืบหน้าต่างๆของงานในกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็ ถือโอกาส แถลงข่าวแล้วก็รายงานให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับถึงสถานการณ์ นะครับอากาศในปีนี้นะครับซึ่ง เรื่องเอาเรื่องแรกก็คือเรื่องฝนเพราะว่า ก็มีการออกข่าวแล้วว่าช่วงวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ที่มีการเลือกตั้ง ก็มีคนคาดการณ์ว่าจะมี พายุเข้าประเทศไทยนะครับ สองลูก มีการพูดกันในกระแสนะครับก็เลยมาติดตามว่าอยากจะ confirm สภาวะเรื่องฝนตกเพราะว่ามีผลกระทบกับการเลือกตั้งนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทหรือพื้นที่บนเขาบนดอยที่มันเดินทางไม่สะดวกถ้าฝนตกมันก็จะเดินทางลำบากหรือในแม้แต่ในเมืองเองถ้าเกิดฝนตกหนักประชาชนก็อาจจะไม่ออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งนะครับก็จากที่คาดการณ์ตอนนี้คือ มีพายุจริงๆเนี่ยคือที่อ่าวเบงกอลนะครับถ้าอยู่ในรูปดูแบบนี้นะ อ่าวเบงกอลนะครับ ก็คือมหาสมุทรอินเดียก็จะเคลื่อนตัวจาก ทางใต้ขึ้นเหนือ เฉียงตะวันตกนะครับ คือคาดว่าจะเข้าที่ประเทศจุดศูนย์กลางจะมาถึงที่ประเทศเริ่มเข้าประเทศพม่าบังกลาเทศในประมาณช่วงวันที่ 14 นะครับ 13 หรือ 45 เนี่ยจะเริ่มเข้ามาใกล้ประเทศพม่า วันที่ 14 วันเลือกตั้งวันเนี่ยก็คาดว่าจะเริ่มมาถึงพม่านะครับ แต่ดูจากแผนที่เนี่ยก็ได้เห็นว่ามันก็ยังค่อนข้าง ห่างไกลกับ ประเทศไทยเราพอสมควรนะครับแต่ก็มีอิทธิพลนะเท่าที่ได้คุยกับท่านรองอธิบดีเนี่ย คือก็จะมีทำให้มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักในบริเวณ พื้นที่ภาคเหนือนะครับโดยเฉพาะส่วนที่ติดกับประเทศพม่านะครับ เช่นจังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน ตาก นะครับ กำแพงเพชรกาญจนบุรีเนี่ยนะครับก็ต้อง ให้ทางกกต.ก็ต้องเฝ้าระวังรวมถึงทางกระทรวงมหาดไทยด้วยนะครับเพื่อ อำนวยความสะดวกให้ประชาชนแล้วกันนะครับในการ เดินทางหรือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในหน่วยเลือกตั้งด้วยถ้าเกิดประชาชนมาใช้สิทธิเลือกตั้ง ไม่ได้หรือว่ามีปัญหาเรื่องฝนนะครับ แต่ว่าในนี้ก็ต้องเตรียมร่มเตรียมอะไรในการเดินทางอยู่แล้วนะครับต้องมีฝนนะครับแต่ที่ผมรู้สึกคือเรื่องการเดินทางและการขนสิ่งเลือกตั้งนะครับถ้าเกิดมีฝนตกหนักในช่วง วันที่ 14 ซึ่งคาดการณ์นี้ก็น่าจะมีฝนตกแน่นอนในพื้นที่ ภาคตะวันตก ส่วนตะวันตกของประเทศไทยรวมถึงภาคเหนือและภาคตะวันตกนะครับ แต่ส่วนพื้นที่ภาคอีสานภาคตะวันออก ภาคใต้ภาคกลางนี่ไม่น่ามีอิทธิพลของฝน อาจจะมีแบบ ครึ้มๆหน่อยมีลมแรงเนี่ยแต่ไม่มีฝนตกนะครับ นี่คือภาพใช่ไหมที่สี่ เดี๋ยวเราต้องให้นักข่าวไปดูกันนะ เดี๋ยวใกล้ๆก็จะพยากรณ์อีกทีเป็นจุดที่ชัดเจนขึ้นนะครับอันนี้จะเป็นเหมือนคาดการณ์ว่าเป็นภาพการพยากรณ์เองนะครับ ภาพทั้งประเทศอาจจะไม่ได้ลงไปรายละเอียดแต่ว่าวันใกล้ๆล่วงหน้าสัก24 ชั่วโมง อาจจะมีความแม่นยำมากขึ้นนะครับ แต่ที่แน่คือน่าจะมีฝนตกแน่นอนในวันอาทิตย์นะครับ แต่ช่วงนี้กรุงเทพไม่มีนะ ภาคกลางเลยนะก็ทั่วไปไม่มีอะไรกันก็จะมีเฉพาะพื้นที่ที่ติดพม่านะครับ เพราะเป็นภูเขาสูงแล้วก็คงจะช่วยบาง เรื่องที่สองนะครับ คือเรื่องปรากฏการณ์เอลนีโญหรือเอลนีโญเนี่ยนะ ตอนนี้เป็นเอลนีโญใช่ไหม ปีที่แล้วลานีญา ถ้าลานีญานี่น้ำจะท่วมประเทศไทย
ฝนเยอะ
ฝนจะเยอะถ้าเอลนีโญน้ำจะไปท่วมที่อเมริกาใต้ มันจะกลับฝั่งกันนะครับ เพราะเป็นเกี่ยวกับกระแสน้ำอุ่นในแปซิฟิกมีการเปลี่ยนนะครับ แต่ก็ดีครับก็เนื่องจากว่าปรากฏการณ์นี้เอลนีโญเนี่ยในปี 66 ถึง 67 ซึ่งคาดว่าจะเกิดแน่นอนก็จะทำให้ ปริมาณฝนในปีนี้นะครับน้อยกว่าปกติ คาดว่า 5-10% ซึ่งก็อาจจะมีผลกระทบต่อ พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่ แห้งแล้งไม่มีระบบชลประทานนะครับอาจจะมีปัญหาฝนตกน้อยนะครับในบางพื้นที่ถ้าตกน้อยมากก็อาจจะส่งผลกระทบต่อ การทำการเกษตรได้เลยนะครับรวมถึง ถ้าบางพื้นที่ที่ไม่มีแหล่งเก็บกักน้ำ ที่เพียงพอน้ำผิวดินไม่พออาจจะมีปัญหาขาดแคลนน้ำด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้อง ประสานกับทาง ผู้หน่วยงานแล้วกันนะครับที่เกี่ยวข้องทั้งท้องถิ่นทั้งปภ.แล้วก็ ชลประทานในการวางแผนในการที่จะรับมือกับ ภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นนะถ้าเรื่องการพยายามเก็บกักน้ำที่ในอ่างเก็บน้ำต่างๆให้เต็มที่นะถ้าเกิดมีฝนตกลงมาในช่วงนี้นะครับ แต่ช่วงนี้คงยังไม่มีฝนตกหนักนะเพราะไม่ใช่ช่วงที่มีพายุฝนเข้าช่วงต้นฤดูฝนแต่ว่าแต่ก็ดีถ้ามีฝนตกช่วงนี้ก็ต้องพยายามให้ ทุกคนแล้วกันนะครับผมไม่ใช่ราชการอย่างเดียวภาคเอกชนก็ต้องช่วยกันด้วยในการเก็บกักน้ำและเก็บกักน้ำให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อเตรียมรองรับภัยแล้งที่เกิดในปีนี้นะครับ รวมถึงอ่างเก็บน้ำต่างๆที่อยู่ในสภาพที่ต้องใช้งานก็ต้องให้เก็บน้ำให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็คงเป็นเรื่องที่สองที่แจ้งเตือนประชาชนมาในการวางแผนรับมือกับภัยแล้งในปีนี้นะครับ เรื่องสุดท้ายครับ Heat Index อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเตือนประชาชนด้วยนะฮะช่วงนี้อากาศร้อนมากนะครับอุณหภูมิ 40 องศา ถ้ารวม ความชื้นที่เราเรียกว่า Heat Index เนี่ยอาจจะขึ้นไปถึงเกิน 50 หรือ 50 บวกลบนะฮะก็จะมีผลกระทบต่อสุขภาพ ของประชาชนบางคนที่อาจจะมีความดันโรคความดันหรือร่างกายอ่อนเพลียนะครับทำงานหนัก นะครับ หรือผู้สูงอายุนะครับแล้วถ้าเกิดไป อยู่ในที่ร้อนมากๆหรือทำงานหนักหรือไปตากแดดมากๆเนี่ยก็ให้ระมัดระวังด้วยในการ ที่จะประสบ อาการที่ อันตรายนะครับเช่น heat stroke heat stroke ที่เราก็เห็นมีหลายคนเคยให้ข่าวนะครับว่า มีผู้เสียชีวิตจาก heat stroke นะครับหรือถ้าเราพบว่าเราไปในที่ร้อนมากๆแล้ว ไม่ไหวร้อนจริงก็ต้องให้รีบเข้ามาหลบในที่เย็นนะครับแล้วก็กินน้ำเย็นๆเยอะๆเราต้องมีวิธีดูแลตัวเองหน่อยนะครับอย่าไปฝืน โดยเฉพาะวันเลือกตั้งนะครับ อากาศร้อนๆเดินไปเลือกตั้งนี่เอาร่มไปด้วยนะใช่ไหมใส่ชุดให้ดีป้องกันอย่าให้ร้อนจนเกินไปนะครับ แล้วก็ ฝากเตือนไปยังประชาชนทุกคนแล้วกันนะครับเพราะว่าวันที่ 14เนี่ยบางทีไปที่หน่วยเลือกตั้งก็ไปยืนรอคิวกัน ถ้ายืนตากแดดนานๆก็อาจจะอันตรายได้นะครับไปเจ้าที่กกตก็ต้องระวังด้วยในการแต่ละหน่วยเลือกตั้ง อย่าให้หน่วยเลือกตั้งไปอยู่กลางแจ้งกลางแดดนะครับที่ทำให้ประชาชนร้อนเกินไปนะครับ แล้วที่หน่วยเลือกตั้งก็ควรจะมีเรื่องพัดลมเรื่อง ร่มเงาอุปกรณ์อย่างพอสมอย่างเพียงพอแล้วกันนะครับเพื่อให้ประชาชนและเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่หน่วยเลือกตั้งด้วย ได้ไม่พบกับปัญหาเรื่องอากาศที่ร้อนจนเกินไปนะครับอาจจะเกิด heat stroke ได้ ก็ให้ระมัดระวังด้วย แต่ก็อาจจะมีข่าวดีถ้าเกิดพายุเข้าก็อาจจะครึ้มๆหน่อยก็อาจจะไม่ร้อนนี่ก็เป็นภาวนาให้ เป็นอย่างนั้นและไม่ร้อนมากนะครับ ก็ฝากอันนี้3ประเด็นนะครับก็คือเรื่องของ ฝนที่จะคาดว่าจะตกในวันที่ 14 ในพื้นที่ของ ประเทศไทยที่ติดกับพม่านะครับภาคเหนือ ส่วนที่2เรื่องปรากฏการณ์ภัยแล้งเอลนีโญที่จะเกิดแน่นอนในปีนี้นะครับฝนตกน้อย เรื่องที่3ก็คือเรื่อง ความร้อนในเดือนพฤษภาคมที่จะสูงมากครับขอให้พี่น้องประชาชน ระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะวันที่ 14 ไปเลือกตั้งก็ ใช้สิทธิ์แล้วก็ระวังสุขภาพกันด้วยครับ ขอบคุณมากครับ มีคำถาม
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเป็นในเรื่องของในช่วงถามตอบค่ะ
นี่ระวังด้วยนะครับตอนนี้เพิ่งเติม
ประเด็นซักถามนะคะสื่อมวลชนท่านใด
ไม่มีอะไร
ท่านมีคำถามอะไรเรียนเชิญได้ค่ะ
ที่เป็นเด็กดัชนีความร้อนนี่ก็คือในเดือนพฤษภาคมนี้เราก็ยังต้องเฝ้าระวังอยู่ใช่ไหมคะ
ร้อนสุดเดือนนี้ใช่ไหม เพราะว่ามีความชื้นด้วย
สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ คือ heat index เกิดขึ้นได้อยู่เนื่องจากว่าบ้านเราอากาศร้อนอยู่ครับในช่วงเมษาเนี่ยมาถึงประมาณคือครึ่งเดือนแรกของพฤษภาเนี่ยช่วงนี้อุณหภูมิขึ้นถึง 40 องศาได้อยู่นะครับในประเทศไทยตอนบนเพราะฉะนั้นประกอบกับมีความชื้นอยู่เนี่ยสภาวะ heat index เนี่ยที่อุณหภูมิจะ50 หรือเกือบ 50 หรือ 50 กว่าเนี่ยยังเกิดขึ้นได้อยู่นะครับแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันครับถ้าอยู่ใกล้น้ำเนี่ยเรามีอากาศร้อนด้วยสภาวะ heat index ก็เกิดขึ้นได้มากกว่านะครับก็มัน vary ตามพื้นที่ครับ
ก่อน อุณหภูมิสูงสุดมันจะเท่ากับช่วงประมาณก่อนสงกรานต์หรือช่วงสงกรานต์ที่มันสูงสุด 44-6 องศา
อันนั้นคืออุณหภูมิอากาศ
ค่ะ
คืออุณหภูมิอากาศไม่ใช่ heat index นะ
ค่ะ
heat index มากกว่านั้นอีกนะครับก็จากนี้ไปเนี่ยถึงขนาดนั้นไม่มีแล้วครับ
ค่ะค่ะค่ะ อุณหภูมิไม่สูงเท่านั้นแต่ว่าที่เด็กก็ยังสูงอยู่เพราะมีความชื้น
ไม่มีแล้ว ใช่ครับขึ้นความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิอากาศกับความชื้นนะครับมันเท่าไหร่แล้วก็มันจะเกิด heat index เท่าไหร่แล้วแต่พื้นที่40 กว่า 50 กว่าเป็นไปได้ครับ
เท่าไหร่แล้ว ก็ถามบอก แล้วแต่คนด้วยนะ48อ่ะ ถ้าเกิน48นี่ไม่ควรต้องหยุดแล้วต้องจะไปลุยอะไร ทำงานทางแก้ แล้วแต่คนด้วย
ครับ
มีไหม อ๋อนี่อ่ะ
เกณฑ์
อันตรายคือเท่านี้เหรอ
ใช่ครับ40 ขึ้นครับ นี่อันตราย
อาจจะเกิดอันตรายได้อ๋อ คือถ้าประมาณ50กว่านี้ห้ามออกแดดแล้วต้องระวัง
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นฝากเตือนประชาชนด้วยกันนะครับ ซึ่งเราแจ้งมาในข้อมูลกรมอุตุอยู่แล้วใช่ไหม มีการพยากรณ์อยู่แล้วแล้วก็แจ้งอยู่แล้วนะครับปีนี้แต่ว่าถ้ามันขึ้นเกิน40กว่าเนี่ยมันก็อันตรายแล้วนะครับให้ระมัดระวัง
สถานการณ์เอลนีโญปีนี้จะรุนแรงกว่าครั้งก่อนไหมครับหรือว่า ยังใกล้เคียงกันครับ
มันคือมีข้างหน้าปีไหน
ระหว่างที่ทางการหรือว่า
แล้วปีนั้นกับปีไหน ก็คือใกล้เคียงกับเมื่อ3 ปีที่แล้วก็เป็นประมาณปานกลางนะครับปานกลางแต่ก็ต้องเตือนไว้ก่อนนะครับเพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยถือว่าเป็นปานกลางแต่บางพื้นที่เขาอาจจะ ไม่มีปัญหาเรื่องขาดแคลนน้ำได้นะครับพื้นที่ที่อยู่ที่ราบสูงพื้นที่ที่ไม่มีแหล่งเก็บน้ำนะครับ หรืออยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับเคยก็คงคล้ายๆกับ3-4 ปีที่แล้วที่มีปัญหาไปแล้ว
ค่ะตอนนี้มันมีกรณีที่นักวิชาการออกมาระบุว่าไทยอาจจะเจอคลื่นความร้อนรุนแรงทำให้อุณหภูมิสูงถึง 50 องศาในมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
อยู่แล้ว
ขออนุญาตนะครับคือของคลื่นความร้อนเนี่ยของเราเนี่ยยังไม่เกิดขึ้น สิ่งที่เราร้อนเนี่ยเกิดจากความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมเพราะปีนี้มันแล้วปีนี้มาแรงนะครับอุณหภูมิก็ถึง 44.6 อย่างที่เกิดขึ้นมาที่ผ่านมานะครับถ้าคลื่นความร้อนเนี่ยอุณหภูมิเฉลี่ยอุณหภูมิสูงสุดในปีต่อไปก็ต่างกัน5องศานี่ยังไม่เกิดขึ้นครับ เพราะฉะนั้นยืนยันว่าความร้อนที่เกิดในประเทศไทยไม่ใช่คลื่นความร้อนครับ
ที่เราเกิดเนี่ยที่ไม่รอข่าวแต่ไม่ได้ อาหลักอินเดีย มันต้องเป็นที่แบบที่เป็นที่ราบสูง เป็นที่เดียวที่
ค่ะเพิ่มเติมค่ะในส่วนของอุณหภูมิความร้อนสูงสุดของประเทศไทยในช่วงนี้ จะสูง 40 องศาช่วงไหนของพฤษภาคม แล้วที่จะเข้าช่วง ฝนอย่างเป็นทางการนี่คือในช่วงไหนคะกลางพฤษภาคมหรือว่ายังไงคะ
อุณหภูมิ 40 องศายังเห็นได้ในเดือนพฤษภาคมครับ
ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นเดือนแรกนะครับแต่ก็ครึ่งเดือนหลังก็อาจจะมีบ้างแต่น้อยแล้วครับเพราะจะเข้าสู่ฤดูฝนพวกนั้นจะมีฝนตกแล้วมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เข้าแล้วซึ่งเราคาดว่าปีนี้เนี่ยฤดูฝนของประเทศไทยจะเริ่มต้นในสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนนี้แต่วันที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะประชุมดูกันทีมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยลักษณะอากาศด้วยว่ามันมีตัวการอะไรเกิดขึ้นที่สอดคล้องกับเกณฑ์ที่กำหนดขึ้นหรือยังครับแต่ตอนนี้อย่างเกณฑ์นั้นยังไม่เห็นครับ
ขออนุญาตครับสิ่งที่ประชาชนจะต้องเตรียมพร้อมรับมือรวมไปถึงปัจจัยทางด้านอื่นภัยทางด้านอื่นที่มันจะส่งผลกระทบ กับความร้อนนะครับมันน่าจะมีอะไรบ้าง
คือเรื่องของความร้อนเนี่ยตอนนี้ heat index ที่เราพูดกันมากนะครับ อากาศจากนี้ไปเนี่ยยังร้อนอยู่นะครับบางพื้นที่อุณหภูมิ 40 ขึ้นแค่37 38ก็ร้อนแล้วแล้วมีความชื้นมากนะครับเพราะเริ่มมีฝนตกแล้วอย่างเงี้ย heat index ก็จะเกิดขึ้นได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังเรื่องของ heat index นะหนึ่งอย่าทำกิจกรรมกลางแจ้งนาน นะครับแล้วเตรียมร่มไปนะครับเตรียมน้ำดื่มน้ำอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็มันมีเรื่อง UV index ด้วยนะครับแสงอุลตราไวโอเลตเนี่ยก็ให้เตรียมพวกแว่นกันแดดหน่อยนะครับแล้วก็ถือใช้ครีมก็ได้ครีมกันแดดที่ดีนะครับแล้วที่สำคัญคือใส่เสื้อผ้าที่ระบายอากาศง่ายๆ นะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยสภาพร่างกายไม่เหมือนกันยิ่งมีโรคประจำตัวอยู่ด้วยยิ่งจะเสี่ยงต่อการเกิด heat stroke ได้มากกว่าคนอื่นเขา
เห็นไหม ว่าตีกอล์ฟเนี่ยว่าตีกอล์ฟก่อน
ท่าน เตือนเรื่องของอัคคีภัยได้ไหม
เอาไม่ตีแล้วอะไรร้อน
อัคคีภัยได้ไหมครับ มันอาจจะมีผล ความร้อนไหมมีไหมไม่มีแล้ว
แล้วก็เรื่องเห็นจริงๆเห็นบางหน่วยงานเขาเตือนให้ประชาชนที่มีโอ่งมีอะไรภาชนะให้ถ้าฝนตกให้เก็บน้ำไว้ด้วยนะครับเผื่อป้องกันภัยแล้งตามชนบทนะไม่ใช่กรุงเทพแต่ในกรุงเทพก็คงไม่มีปัญหาเหมือนพื้นที่ต่างจังหวัดเขามี การประปา นครหลวงนะครับมีระบบประปาที่จะดูแล แต่เราอาจจะต้องประหยัดน้ำหน่อยเพราะผมจำได้เมื่อ3-4 ปีก่อนมีปัญหาเรื่องน้ำเค็ม ขึ้นมาทำให้ประปาเค็ม ก็เป็นเรื่องจากภัยแล้งเพราะน้ำฝนตกน้อยนะครับแต่ว่าในภาพรวมก็ เป็นผลกระทบต่อชีวิตประชาชนแน่นอนนะครับในทุกหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องผมก็มาวางแผนกันแล้วผมก็จะไปประสานกับ ทุกกระทรวงทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องน้ำเนี่ยนะให้ช่วยกันวางแผนในการรับมือกับภัยแล้งนะครับขอบคุณครับ โอเคนะ
ค่ะเดี๋ยวข้อมูลชุดนี้เดี๋ยวจะไปกำชับให้กับกกตในเรื่องของการประเมินแต่ละพื้นที่ในวันที่ 14 ใช่ไหมคะในเรื่องของการจัดตั้งหน่วยเพราะว่าคราวก่อนก็คือคนเป็นลมจากการรอเลือกตั้งค่อนข้างที่จะ เยอะด้วยค่ะ
เข้าใจครับเนี่ยคือประเด็นคือก็จะเตือนอยู่2อย่างใช่ไหมคือพื้นที่ที่มีฝน อันนี้ก็คือเฉพาะจุดที่จะมีฝนตกหนักก็ให้วางแผนรับมือด้วยนะครับ อีกเรื่องที่2ก็คือเรื่องของ คลื่นความร้อนไอ้นี่คือร้อนโทษ heat index คลื่นความร้อนเมืองไทยยังไม่มีนะครับอาจจะมีในประเทศอินเดียใช่ไหมประเทศแต่เมืองไทยยังไม่เกิดแต่เมืองไทยเราร้อนแบบไทยๆปกตินะครับแต่ช่วงนี้มันมีความชื้นก็จะทำให้ เป็น heat index ถ้าพูดง่ายคือร้อนแต่เหงื่อมันไม่ระเหยออกไปอ่ะมันก็ทำให้เราระบายอากาศไม่ได้เพราะอากาศมันชื้นมากเหงื่อมันไม่ระเหยนึกออกนะพอเหงื่อระเหยเนี่ยมันก็จะลดอุณหภูมิในร่างกายเราไปได้แต่พอมันมีความชื้นเนี่ยมันอบอ้าวมันร้อนแล้วมันระบายอากาศไม่ได้ระบายความร้อนไม่ได้ร่างกายก็จะมีปัญหาเรื่องร้อนจนเกินไปบางคนก็จะเกิดโรคความดันสูงเป็นสโตรกน็อกเป็นลมไปอย่างนี้และซึ่งก็ต้องอย่างที่บอกไปยืนรอคิวนั่นแหละพูดง่ายที่จะเกิดจากการรอคิวเวลาลงเลือกตั้งนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ท่านกกต.ก็ต้องระวังเวลาจัดพื้นที่ให้ประชาชนไปรอ เลือกตั้งเนี่ยก็ดูด้วยว่าอย่าให้ไปยืนกลางแดดหรือว่า ไปแออัดกันจนเกินไปนะครับผมเห็นบางหน่วยเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นเต็นท์หรือเป็นอาคารก็ดีแต่ว่าจุดที่คนรอเข้าไปเนี่ยมันอาจจะเป็น ที่กลางแจ้งเนี่ยร้อนอย่างเงี้ยก็จะประชาชนก็จะมีปัญหาเรื่อง heat stroke ได้นะครับถ้าไปยืนตากแดดนานๆก็อยากให้ทางกกต.กำชับไปยังทุกพื้นที่ด้วยให้พยายามดูเรื่อง จะเป็นเรื่องต้นไม้ร่มไม้หรือว่าอาจจะมี เพิ่มเต็นท์เพิ่มอะไรเป็นจุดที่ให้คนยืนรอเวลาเข้าคิวก่อนถึงหน่วยเลือกตั้งนะครับอันนี้ก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับ
สื่อมวลชนท่านใดมีประเด็นซักถามอีกไหมคะ ค่ะขอบคุณค่ะ กราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมท่านรองอธิบดีท่านผู้บริหารสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ
ท่านชัยวุฒนาธรรมานุสรณ์ครับรวมไปถึงวันนี้ในส่วนของทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้
ที่มาร่วมงานแถลงไขในครั้งนี้นะคะ ประเด็นต่างๆนะคะ ถ้าสื่อมวลชนท่านใด อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือภาพ
แล้วถ้าเกิดในวันนั้นพื้นที่ภาคเหนือมันมีฝนตกหนักจริงๆมันจะส่งผลต่อการเดินทางเราต้อง
สไลด์นะคะติดต่อได้นะคะ เดี๋ยวจะให้น้องส่งข้อมูลเข้าไปในกลุ่ม
จะ
ที่บอกว่าเป็นผลกระทบมัน
ไลน์นะคะสำหรับ
ผล
จะส่ง
ที่ดูแล้
กระทบ
หนักมากไหมคะ
วจะแก้กันยากครับ
หรือว่าจะต้องขยายเวลาหรือว่าอะไรยังไงไหมคะใน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เนี่ย
วันนั้น
เดี๋ยวผมจะ
นั้นวันนี้มีประชุมครม.
ขยายเวลาได้ป่ะไม่รู้
นั้นวันนี้มีประชุมครม.แล้วจะมีการ มีการเตรียมความพร้อมแบบไหนยังไงบ้างครับ มีการ พูดคุยในการเตรียมความพร้อมเรื่องนี้ไหมครับ
อ๋อไม่หรอกจริงๆทาง ท่านรองนายกพลเอกประวิตรเขาก็ทราบเรื่องอยู่แล้วแล้วก็ ประสานมีคณะกรรมการน้ำแห่งชาติก็วางแผนไว้หมดแล้วล่ะแต่นี้เราก็จะแจ้งให้ประชาชนเข้าใจในภาพรวมด้วยเพราะว่าประชาชนก็ต้องช่วยเตรียมด้วยไงเช่นบางคนมีโอ่งมีอ่างมีที่เก็บน้ำก็ช่วยกันเก็บน้ำอะไรทำเตรียมที่ไปเก็บสำหรับใช้ในพื้นที่เกษตรหรือใช้ในอุปโภคบริโภค แต่เรื่องที่สำคัญคือที่เราพูดถึงเรื่องเฉพาะหน้าเรื่องเลือกตั้งครับ ความร้อนเรื่องฝนตก
ที่บอกว่าพายุจะเข้าพม่าก็จริงแต่ว่าเราอาจจะได้รับผลกระทบนี่หมายถึงว่าหนักหนักมากหรือว่ามันอาจจะ
ไปไหน
มันอาจจะมีผลกระทบตอนด้านตะวันตกของประเทศไทยนะจังหวัดที่ท่านรัฐมนตรีบอกมาทั้งหมดเลยนะครับเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนตากแล้วกำแพงเพชรพวกนี้กาญจนบุรีขึ้นไปแถวนี้มันจะมีผลกระทบคืออาจจะมีฝนตกหนักได้บางพื้นที่นะครับแต่ว่าความชุ่มโชกใช่ครับในอาจจะมีแอเรียฝนตกที่เยอะหน่อยตรงนั้นนะแต่หนักบางพื้นที่นะครับซึ่งจะเป็นภูเขาอะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์มันจะดูได้ใกล้ๆไหมว่าจะเป็นช่วงเช้า
ได้ครับได้
เราต้องรอใกล้ๆอีกทีไง
ครับ
วันที่13อ่ะ
ใช่ครับ
แต่คาดการณ์ว่าไม่น่าจะรุนแรง
มันไม่ถึงขั้นรุนแรงถึงน้ำท่วมมโหฬารคงไม่มีเพราะมันคือขอบๆเท่านั้นเองมันไม่ใช่ตัว
แรก
เท่ากับช่วงนี้ไหมคะพายุฤดูร้อนช่วงนี้ไหมคะ
อันนี้
ลักษณะ
อันนี้มันเป็นพายุฤดูร้อนมันมีลมกระโชกมันแรงกว่าแต่ตัวนั้นไม่ถึง
จะไม่หนัก
ครับพายุแบบนั้นคือมันตกเรื่อยๆครับ
ตกแบบทั้งวันไปเรื่อยๆ
ประมาณคมๆแบบนี้แต่ไม่ใช่พื้นที่ภาคเหนือทั้งหมดครับคือในแนวที่บอก
ถ้าตกก็ตกยาวตกเป็นหลายชั่วโมง
ครับตกนาน
มาจากพายุอ๋อมันจะตกนาน
ครับ
ไม่ลืมพูดตลอดถ้าตกนานไม่มีผลรอไม่ได้เลย
ดังนั้นถ้าหลังจากช่วงหน้าในช่วงฤดูฝนเนี่ยด้วยสถานการณ์เอลนีโญเนี่ยประเทศไทยจะอุณหภูมิสูงขึ้นโดยค่าเฉลี่ยเนี่ย สูงสุดจะประมาณเท่าไหร่
อ๋อแล้วแต่เดือน แล้วแต่เดือนครับไม่เหมือนกัน นะครับ30ขึ้นอยู่แล้วนะครับ
ถ้าลองความรู้สึกที่มันร้อนจนรู้สึกว่าหนาวเหมือนหนาวนี่มันเป็นความรู้สึกยังไงครับ
ปีนี้มันมีหย่อมความกดอากาศเนื่องจากความร้อนปกคลุม
ใครที่ยังไม่เป็นเพื่อนของเรานะคะก็เรียนเชิญค่ะ
นานและแรง
จะได้รับข้อมูลร่วมกันนะคะเราจะส่งความสาก็ยังส่งไลน์ให้
มันเลยอุณหภูมิสูงขึ้นมันไม่ใช่คลื่นความร้อน นะครับแต่ลมบนเป็นลมตะวันตกเข้า ลมตะวันตกเป็นลมร้อนมันก็พัดมาจากอาหรับมาจากอินเดียเป็นทีนึงครับมันร้อนและอย่างหนึ่งดวงอาทิตย์มันอยู่ซีกโลกเหนือ นะครับซีกโลกเหนือวันที่27เนี่ยตั้งฉากกับกรุงเทพมหานครแล้วตอนนี้มันอยู่แถวๆนี้อยู่มันกำลังเคลื่อนตัวซีกโลกใต้มันก็เลยตรงนี้ร้อนนานแล้วก็ต่อมาถึงพฤษภา27จะตั้งฉากที่กรุงเทพนะครับในแนวและที่จุดนี้ทั้งหมดเลยแล้วทีนี้ตอนนี้มันพฤษภาหน่อยๆเองเห็นไหมมันก็ยังอยู่แถวๆนี้มันก็ช่วงนี้ร้อนเพราะนั้นเมษาถึงต้นพฤษภากลางพฤษภาเนี่ยอุณหภูมิแต่40ขึ้นอยู่แล้วครับ
มันตรง
ใช่ครับ
นาน
มีจะเฉียงนิด
ช่วงที่เห็นแดดนานสุด
ครับใช่ครับ
พระอาทิตย์ตกช้า
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
นี่เป็นนักข่าว
ลุก วิ่งขาย
ข่าว ขอบคุณมากนะ
คือช่วงนี้ก็
ท่านผู้ชมครับก็เป็นการเตือนภัยนะครับสำหรับทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ธนาคมานุสรณ์ครับก็ได้มาร่วมแถลงข่าว กับ ทางกรมอุตุนิยมวิทยา โดยวันนี้ครับมี ประเด็น ที่น่า คลื่นความร้อนนะครับท่านผู้ชมครับ ที่อาจจะส่งผลกระทบนะครับต่อ สุขภาพร่างกายของ ยิ่งช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่สภาพอากาศร้อนจัดอย่างมากเลยทีเดียวครับ ช่วงของ การที่ทุกคนนะครับอยู่ในระหว่างที่จะ ตั้งนะครับก็อาจจะส่งผลนะครับต่อการเดินทางออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งครับท่านผู้ชมครับ บรรยายนะครับถึงทุกท่านเลยนะครับที่ อยู่ในทั่วทุกภูมิภาคนะครับอาจจะได้รับ เอลนิโญนะครับที่ จะ แผ่เข้ามา บ้านเรานะครับโดยเฉพาะทาง ด้านของ ฝั่งทางเหนืออีสาน ก็วันนี้ในส่วนของทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็ได้มีการพูดถึงนะครับเรื่องของพายุที่จะเข้าไทย รวมถึงผลกระทบนะครับต่อพื้นที่ แล้วก็มีการเตรียมความพร้อม ผลนะครับก็เตรียม ร่างกายนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้ที่อากาศร้อนจัดก็ ใส่เสื้อผ้านะครับ บางๆแล้วก็งดในการทำกิจกรรมนะครับ นอกบ้าน สิ่งสำคัญที่สุดครับดื่มน้ำเยอะๆครับท่านผู้ชมครับเพราะว่า กับสุขภาพเนี่ยครับก็คือเรื่องของฮีทสโตรกที่ท่านผู้ชมนะครับได้เคยติดตามข้อมูลข่าวสารกัน ดังที่สุดนั่นก็คือคุณเอ๋ชนสวัสดิ์อัศวเหมนะครับที่เสียชีวิตไปด้วยอาการฮีทสโตรกนี่นะครับก็คือ จากสภาพอากาศที่ร้อนจัดนะครับ รวมไปถึงวันที่14ครับวันอาทิตย์นี้ก็ ต่อประชาชนที่จะออกมาใช้สิทธิ์นะครับในการเลือกตั้ง ก็ ร่างกายนะครับอุณหภูมิที่ร้อนจัด สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของ ภาวะจิตใจครับคนก็ร้อน ก็พายุก็จะมานะครับ เอลนิโญ ก็ส่งผลกระทบนะครับ ก็ขอ รักษาสุขภาพ ให้ปลอดภัยนะครับจากทุกๆสิ่งทุกๆประการครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับดูแลสุขภาพขอ แข็งแรงครับ แล้วก็ ไว้พบกันใหม่นะครับ ผมรายงานที่กรมอุตุนิยม
ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านเลยนะคะถ้าเกิดมีประเด็นอะไรก็ทักกันมาค่ะสำหรับน้องใหม่นะคะ
มากนะครับ วันนี้มาไกลครับมาถึงบาง ห่วงเป็นใหญ่นะครับฝากเป็นห่วงเป็นใยโดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาและก็โดยทางสำนัก ที่จะให้ทุกท่านนะครับปลอดภัยนะครับในทุกๆปัญหานะครับท่าน
ไปไหนเปล่า